ได้รับแจ้งจากเรือประมงในพื้นที่บ้านหาดเล็กว่าพบเรือประมงลำเลียงอุปกรณ์ทางทหารจำนวนมากพร้อมกลุ่มชายฉกรรจ์และอาวุธกำลังมุ่งหน้าทางด้านทิศตะวันตก
เอาเรือประมงข้าศึกแบริ่ง118ระยะ 6,000 หลา เข็ม320ความเร็ว1น็อต จากขอรับทราบ ประจำสถานีรบประจำสถานีรบ กองบังคับการจากศูนย์ยุทธการเรือต่อ272เข้าจุดวางตัวเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำ ในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับ คลิปนี้ก็จะนำข้อมูลข่าวสารข้อพิพาททางทะเล ระหว่างไทยกับ กัมพูชามาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ตามสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็น TikTok เป็นห้องไลน์เป็น YouTube ก็มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารบอกว่า ทหารไทยกองทัพบกไทยได้เคลื่อนกำลังทางทหารเคลื่อนรถถังเคลื่อนปืนใหญ่จำนวนมากเข้าไปในพื้นที่เกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดบอกว่าอย่างนั้นจากนั้นผมก็ได้ดูนะครับก็มีหลายสิบคลิปเหมือนกันก็ไปค้นข้อมูลข่าวสารมันมีการเคลื่อนกำลังทางทหารเข้าไปในพื้นที่เกาะกูดจริงหรือไม่ นะครับก็ปรากฏว่ามันก็ไม่มีข้อมูลแต่ว่าข้อมูลข่าวที่นำเสนออยู่ในปัจจุบันก็มีค่อนข้างที่จะมีหลายช่องที่เขานำเสนอนะครับแต่จากการไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารของผมก็ไม่พบว่ามีการเคลื่อนกำลังเคลื่อนรถถังเคลื่อนปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราดนะครับถึงแม้ว่า ในห้วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทางไทยกับกัมพูชาจะมีข้อพิพาทกันค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆก็ยังคงสงบเงียบนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง FC ช่องนนวิน Channel ก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับก็ไปเช็คข้อมูลข่าวสารมาแล้วส่วนเรื่องราวที่กระทบกระทั่งกันบ้างระหองระแหงกันบ้างในพื้นที่ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับจากนั้นผมก็ไปค้นคว้านะครับตามแหล่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทางในโลกของสื่อโซเชียลก็พยายามไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารเพื่อนำมาบอกมาเล่าให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับพี่น้อง FC ช่องนนวิน Channel บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เกาะกูด อยู่บริเวณใดของประเทศไทย วันนี้ก็เลยมาพูดคุยนะครับมาเล่าถึงแม้ว่าจะไม่ครบถ้วนกระบวนความจะไม่มีข้อมูลที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนและอ้างอิงได้แต่ผมรู้แน่นอนนะครับเกาะกูดอำเภอเกาะกูดตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราดซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยก็เลยจันทบุรีไปก็เป็นจังหวัดตราดนะครับพื้นที่ของจังหวัดตราดก็เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับในอดีตที่ผ่านมาก็มีข้อขัดแย้งกันค่อนข้างจะบ่อยครั้งยิ่งในช่วงเขาเรียกว่าสงครามเวียดนามตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 เป็นต้นมาถึงปีพุทธศักราช 2530 ในช่วงนั้นกองกำลังทหารของเวียดนามก็ได้เคลื่อนกำลังเข้ามาต่อสู้โจมตีกับทหารของฝ่ายไทย ทหารไทยของเราก็เสียชีวิตไปหลายนายได้รับบาดเจ็บพิการทุพพลภาพอีกไม่น้อยเพราะว่ามีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องซึ่งเป็นทหารพรานหน่วยนาวิกโยธินประจำการอยู่ในพื้นที่แถบนั้นค่อนข้างเยอะนะครับก็รู้ว่าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายนายเหมือนกันส่วนกองกำลังทหารของเวียดนามก็บาดเจ็บล้มตายค่อนข้างเยอะเหมือนกันหลังจากที่บ้านเมืองเราสงบนะครับทางฝากฝั่งของเวียดนามก็ถอนกำลังกลับไปยังประเทศของตนเองกัมพูชาก็เข้าไปบริหารประเทศนะครับแต่นิสัยและสันดานของกัมพูชานะครับก็มักจะเขาเรียกว่าขยับนิดขยับหน่อยนะครับสร้างข้อพิพาทสร้างข้อขัดแย้งอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดนไทย ด้านภาคตะวันออกเริ่มตั้งแต่จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีเข้ามาที่จังหวัดปราจีนบุรีในอดีตหรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบันไปที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับส่วนมากข้อพิพาททั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะเกิดจาก กัมพูชาแต่กัมพูชาเขาก็ไม่ยอมรับหรอกพี่น้องนะครับว่าเขาเป็นปมปัญหาเป็นต้นเหตุเขามองแค่เรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักโดยเฉพาะในพื้นที่เกาะกูดก็เหมือนกัน นะครับตามที่พี่น้องหลายคนหลายท่านได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารว่าปัญหาข้อขัดแย้งที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดเพราะแย่งชิงผลประโยชน์กัน ทางฝากฝั่งของกัมพูชาหรือว่าเขมรนะพี่น้องเขาก็บอกว่าเกาะกูดเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นของเขาเขาบอกพูดอย่างนี้นะครับแต่ทางฝากฝั่งของประเทศไทยรัฐบาลไทย ประชาชนในพื้นที่เขาบอกว่าเฮ้ยเกาะกูดเนี่ยมันอยู่ในอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดมันอยู่ในประเทศไทยมันจะเป็นของประเทศกัมพูชาประเทศเขมรไปได้อย่างไรว่าอย่างนั้นนะครับทางฝากฝั่งคนไทยของเราเนี่ยก็ไม่ยอมทางฝากฝั่งของกัมพูชานะครับก็พยายามจะได้พื้นที่แถบนี้ไปครอบครองเพราะว่าพื้นที่บริเวณเกาะกูดรอบๆทะเลอ่าวไทยแถบนั้นนะครับมันก็มีทั้งก๊าซมีทั้งน้ำมันนะครับเป็นแหล่งผลประโยชน์ทีนี้ก็มีพี่น้อง หลายช่องก็พยายามวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันจะเกิดสงครามขึ้นระหว่างกัมพูชากับไทยมันจะแย่งชิงผลประโยชน์กันไหมว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกพี่น้องนะครับว่า จะใช้คำพูดว่าไปแย่งชิงผลประโยชน์กันไม่ได้เพราะว่าผืนแผ่นดินไทยบริเวณเกาะกูดและทะเลบริเวณนั้นมันเป็นของประเทศไทยอยู่แล้วนี่ไม่ใช่การไปแย่งชิงต้องบอกว่ากัมพูชา ลุกล้ำน่านน้ำเข้ามาแย่งชิง ผลประโยชน์แย่งชิงพื้นที่ไปจากประเทศไทยถึงจะถูกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในช่องสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็นไลน์เป็น TikTok เป็น YouTube พยายามใช้คำพูดให้ถูกเราไม่ได้ไปแย่งชิงเราไม่ได้ไปบุกไปลุกแผ่นดินของกัมพูชาน่านน้ำของกัมพูชาแต่ทางฝากฝั่งของกัมพูชาหรือว่าเขมรต่างหากที่เป็นฝ่ายที่รุกล้ำข้ามน่านน้ำข้ามพรมแดนเข้ามา ทะเลาะเบาะแว้งเกิดข้อขัดแย้งกับพี่น้องประชาชนพี่น้องทหารในพื้นที่ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องกำลังทางทหารในพื้นที่เกาะกูดว่าของเรามีทหารประจำการอยู่ในพื้นที่หรือไม่นะครับพอดีไปพบกับคลิปหนึ่ง เป็นคลิปของหน่วยปฏิบัติการเกาะกูด สังกัดกองทัพเรือ ทีนี้ก็มีพี่น้องเขาสงสัยมาเหมือนกันเขาบอกว่าหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดภารกิจในพื้นที่คืออะไรนะครับเท่าที่ไปดูในคลิปไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารบอกว่าหน่วยปฏิบัติการเกาะกูด ภารกิจก็คือดูแลปกป้องรักษาพื้นที่ทางทะเล ทางบกในพื้นที่เกาะกูดว่าอย่างนั้นนะครับในพื้นที่ก็จะมีกำลังทหารก็จะมีพวกปืนใหญ่มีรถถังปืนคอปลส ก็มีครบว่าอย่างนั้นสามารถร้องขอนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่า กองทัพเรือพร้อมที่จะเคลื่อนเรือรบขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่ซึ่งคลิปที่ผมได้เห็นเป็นคลิปของหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดสังกัดกองทัพเรือจากนั้นก็เปิดเข้าไปดูเข้าไปชมนะครับก็พบว่าเขามีภารกิจการวิบัติในพื้นที่เกาะกูดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะทั้งปกปักรักษาน่านน้ำที่เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชา ปราบปรามกวาดล้างพวกโจรเขมรโจรเวียดนามที่รุกน่านน้ำเข้ามาในทะเลไทยด้านนั้นนะครับเขาก็มีภารกิจปราบปรามกวาดล้างหากเกิดข้าศึกรุกเข้ามาทางด้านนั้นเขาก็มี กำลังพลพร้อมรบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถถังปืนใหญ่นะครับพวกเรือรบขนาดใหญ่พวกเครื่องบิน F-16 นะครับเขาก็จะมีบินหากพี่น้องสนใจก็เข้าไปชมได้นะครับคือหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดภารกิจการสู้รบของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ช่วงนี้มันก็ไม่มีการสู้รบแม้ว่าจะไม่มีการสู้รบนะครับแต่ทหารของฝ่ายเราก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาเราไม่แน่ใจว่าวันใดวันหนึ่งเกิดเขมรมันบ้าเกิดเขมรมันคลั่ง เคลื่อนกำลังเข้ามาทาง ด้านนั้นนะครับเราก็ต้องมีกำลังไว้ป้องกันด้วยเหตุนี้ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องช่องนนท์นาวิน Channel ได้รับรู้ว่าพี่น้องไม่ต้องกังวลในพื้นที่เกาะกูดเรามีกำลังทางทหารสังกัดกองทัพเรือดูแลอยู่หากกองทัพเรือของเราไม่ไหวก็ต้องประสานงานไปที่กองทัพบกกองทัพอากาศกำลังทางทหารจำนวนมหาศาลก็จะมุ่งหน้าไปที่เกาะกูดจังหวัดตราดพี่น้องไม่ต้องกังวล นะครับคลิปนี้วัตถุประสงค์ก็อยากจะบอกพี่น้องว่ามันยังไม่มีสงครามเกิดขึ้นในพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราดพี่น้องไม่ต้องกังวล นะครับให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหากมันเกิดสงครามหรือมีมูลเหตุที่จะโยงใย ไปถึงข้อขัดแย้งไปถึงเรื่องการเคลื่อนกำลังเข้ามาโจมตีกันเดี๋ยวผมจะนำมาบอกพี่น้องเป็นคนแรกเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ